9 ข้อเกี่ยวกับภาษีมูลค่าเพิ่ม ที่เจ้าของธุรกิจควรรู้ไว้ จะได้ไม่โดนสรรพากรเล่นงานภายหลังนะคะ FlowAccount Audio Blog เรื่องบัญชีภาษีที่เราอยากเล่าให้คุณฟัง หนึ่งในปัญหาเรื่องภาษีของคนทำธุรกิจเนี่ย ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือ VAT ที่เราพูดกันบ่อยๆนะคะ ซึ่งเป็นภาษีที่มักจะเรียกเก็บจากผู้ขายสินค้า และผู้ให้บริการอย่างเราค่ะ คลิปนี้เลยจะมาเล่าถึง 9 คำถามที่พบบ่อยเกี่ยวกับภาษีมูลค่าเพิ่ม ที่เจ้าของธุรกิจควรรู้ไว้จะได้ไม่โดนสรรพากรเล่นงานภายหลังนะคะ มาเริ่มกันที่ข้อแรกค่ะ ภาษีมูลค่าเพิ่ม ต้องจดเมื่อไหร่ ถ้าให้ตอบแบบง่ายที่สุดเลยนะคะ อยากจดเมื่อไหร่ไปจดเลยค่ะ ไม่ได้มีข้อห้ามไว้นะคะว่ารายได้ต้องถึงเกณฑ์เท่านั้นถึงจะจดแวทได้ แต่ถ้าเราไม่ได้รีบมาก ยังไงยังไงก็จะถูกกฎหมายบังคับให้จดอยู่แล้วค่ะ เมื่อเรามีรายได้ถึง 1.8 ล้านบาทในระหว่างปีนั้นค่ะ ดังนั้นถ้ากิจการมีรายจ่ายมาก อยากเอาภาษีซื้อมาหักออกจากภาษีขายบ้าง ก็รีบไปจดแวทกันได้เลยนะคะ คำถามที่ 2 ค่ะ รายได้ 1.8 ล้าน หมายถึงรายได้จากอะไรบ้าง หลักการของภาษีมูลค่าเพิ่มจะมีรายได้อยู่ 2 ประเภทนะคะ ก็คือ รายได้ที่ได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม กับรายได้ที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นเองค่ะ ดังนั้นการนับยอด 1.8 ล้านบาทเนี่ย จะนับเมื่อมีรายได้ที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม รวมกันแล้วเกิน 1.8 ล้านบาทต่อปี โดยไม่นับยอดของรายการที่รับยกเว้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น นายโฟลเป็นมนุษย์เงินเดือน มีรายได้ปีละ 2 ล้านบาท ซึ่งเงินเดือนเป็นรายได้ที่ได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ แต่นายโฟลมีรายได้จากการขายของออนไลน์เพิ่มมาอีก 1 ล้านบาท จึงเป็นรายได้ที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม กรณีนี้นายโฟลสามารถเลือกที่จะจดหรือไม่จดแวทก็ได้ เพราะยังมีรายได้ที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ไม่ถึงเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดนั่นเองค่ะ มาถึงข้อ 3 นะคะ กรณีทำกิจการร่วมกับสามีหรือภรรยา ต้องนับคนเดียว หรือนับรวมสามีภรรยาด้วย การนับรายได้ที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม จะนับรวมในรูปแบบของการประกอบการนะคะ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าการประกอบการนั้นเกิดการทำร่วมกัน เช่น สามีและภรรยา ช่วยกันทำธุรกิจขายออนไลน์ แบบนี้จะนับเป็นรายได้ที่ต้องเสียมูลค่าเพิ่มรวมกัน ถ้ารายได้รวมกันแล้วยังไม่ถึง 1.8 ล้านบาท ก็สามารถเลือกที่จะจดหรือไม่จดก็ได้ค่ะ ข้อ 4 บุคคลธรรมดาก็ต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยหรอ หลายคนมักจะสับสนนะคะ ระหว่างรูปแบบของธุรกิจกับการเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม โดยรูปแบบธุรกิจจะเกี่ยวข้องกับภาษีเงินได้ เช่น บุคคลธรรมดา ก็จะเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา นิติบุคคล ก็คือพวกห้างหุ้นส่วนหรือบริษัท ก็จะเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะ แต่ในกรณีของภาษีมูลค่าเพิ่ม จะมองตามผลประกอบการของผู้ประกอบการรายนั้นๆค่ะ โดยไม่สนใจรูปแบบของธุรกิจเลยนะคะ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล ก็ต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม เมื่อรายได้ถึงเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดค่ะ ข้อ 5 มีรายได้ประจำและรายได้เสริม ต้องนำมาคิดรวมกันไหม ตรงนี้จะใช้หลักการคิดเดียวกันกับข้อ 2 เลยนะคะ ก็คือให้แยกประเภทรายได้ก่อนนั่นเอง ถ้ารายได้ที่รวมกันแล้วถึงเกณฑ์ที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ยังไงก็ต้องจดแวตค่ะ ครึ่งทางแล้วนะคะ มาต่อกันที่ข้อ 6 ค่ะ ถ้าทำกิจกรรมที่มีหลายสาขา จะต้องนับรวมหรือนับแยก การเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ให้ดูเป็นการประกอบการนะคะ ถ้าหลายสาขาที่ว่าเป็นชื่อของเราทั้งหมด ก็จะถือว่าเป็นกิจการเดียวกัน ยอดก็ต้องนับยอดรวมค่ะ แต่ถ้าหลายสาขา มีคนรับผิดชอบหรือเจ้าของต่างกันไป อันนี้ก็ขึ้นอยู่แต่กับละสาขานะคะว่าสาขาไหนถึงเกณฑ์แล้ว ก็จดแวตเฉพาะสาขานั้นได้ค่ะ ต่อมาข้อ 7 ไปจดภาษีมูลค่าเพิ่มได้ที่ไหน การจดทะเบียนทุกวันนี้นะคะ สามารถทำได้2ช่องทางค่ะ ก็คือติดต่อผ่านสำนักงานกรมสรรพากรพื้นที่โดยตรง หรือจดทะเบียนผ่านอินเทอร์เน็ตที่เว็บไซต์กรมสรรพากร ในหน้า VAT SBT ออนไลน์ก็ได้ค่ะ ข้อ 8 จดแล้วต้องทำอะไรบ้าง หลังจากการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะคะ ผู้ประกอบการมีหน้าที่หลักๆ 3 อย่างค่ะ ได้แก่ข้อ 1 จัดทำใบกำกับภาษี โดยต้องออกทุกครั้งเมื่อมีการขายสินค้าหรือให้บริการ ตามการเกิดจุดความรับผิดชอบทางภาษีนะคะ พูดแบบเข้าใจง่ายๆก็คือ ถ้าเราขายสินค้า ก็ออกใบกำกับภาษีตอนส่งสินค้าไปให้กับลูกค้าค่ะ แต่ถ้าเราทำธุรกิจให้บริการ ก็ออกใบกำกับภาษีตอนลูกค้าชำระเงินมาให้นั่นเองค่ะ ข้อ 2 จัดทำรายงานที่เกี่ยวข้อง ก็คือรายงานภาษีซื้อ รายงานภาษีขาย และรายงานสินค้าคงเหลือและวัตถุดิบ กรณีที่เราไม่ใช่ธุรกิจให้บริการนะคะ 3. นำยอดภาษีขายที่เราออก มาหักลบด้วยภาษีซื้อที่เราจ่ายไป และนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่ม ด้วยแบบภพ30 ในทุกเดือน ภายในวันที่ 15 ของเดือนถัดไปค่ะ หรืออาจจะมีขยายเวลาบ้างกรณีเลื่อนเป็นวันอื่นเป็นต้นนะคะ ซึ่งในส่วนของการทำรายงานภาษีซื้อและภาษีขาย ก็สามารถใช้โปรแกรมบัญชีออนไลน์ FlowAccount ช่วยสรุปข้อมูล และดาวน์โหลดรายงานทั้ง2นี้ออกมา เพื่อใช้ในการนำส่งภาษีให้กับกรมสรรพากรได้เลยนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ถ้าวันหนึ่งอยากจะออกจากระบบ VAT ขึ้นมาจะต้องทำยังไง การออกจากระบบ VAT หรือระบบภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ย จะสามารถออกได้เมื่อเรามีรายได้ต่ำกว่า 1.8 ล้านบาทไม่น้อยกว่า 3 ปี โดยสามารถไปจดทะเบียนขอออกจากระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม ด้วยแบบภพ08 ก็คือแบบคำขอถอนทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นเองค่ะ หรือจะดาวน์โหลดไฟล์จากทางออนไลน์ก็ได้เช่นกันนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือ 9 ข้อที่เจ้าของธุรกิจควรรู้เกี่ยวกับการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม เพราะถ้าเรามีรายได้ถึงเกณฑ์แล้ว แต่ยังไม่ยอมจดเนี่ย จะถือว่ามีความผิดตามกฎหมายนะคะ หากถูกตรวจพบ นอกจากภาษีที่ต้องชำระแล้ว ยังต้องมีหน้าที่จ่ายเบี้ยปรับมากที่สุดคือ 2 เท่าของภาษีที่ต้องชำระ และมีเงินเพิ่มอีก 1.5% ต่อเดือนของภาษีที่ต้องชำระด้วยนะคะ ดังนั้นตรวจเช็ครายได้ของเราให้ดี ถ้าถึงเกณฑ์แล้วรีบไปจดแวตกันให้ไวเลยค่ะ สำหรับใครที่ต้องการอ่านบทความนี้แบบฉบับเต็ม สามารถคลิกได้จากลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ FlowAccount โปรแกรมบัญชีออนไลน์ ใช้งานง่าย เหมาะสำหรับนักธุรกิจยุคใหม่ ใช้ได้ทั้งบนเว็บไซต์และในแอปมือถือ ทดลองใช้งานทุกฟังก์ชัน ฟรี 30 วันค่ะ